ผมว่าจีนแพ้สหรัฐอยู่ 2-3 เรื่องเลยใหญ่ๆเลยนะ 1. เทคโนโลยี 2. Capital Market สู้สหรัฐไม่ได้ คุณอย่าหวังว่ากองทุนฝรั่งเนี่ยจะมาไล่ซื้อจีนเยอะๆแล้วขึ้น เพราะถ้าทำอย่างนั้นคือคุณช่วยศัตรูไม่มีใครเขาทำหรอก นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่อาจจะอธิบายได้บางส่วนว่าทำไม
ค่ะ
valuation จีนกับสหรัฐเนี่ยมันต่างกันหลายเท่าตัว ผมคิดว่าในช่วงสั้นนะสหรัฐยังดีกว่าเยอะ เพราะว่าสหรัฐยังได้เปรียบเรื่อง Capital Market แล้วก็เราต้องยอมรับว่าความก้าวหน้าและการเติบโตของหุ้น AI เทคโนโลยีต่างๆของสหรัฐเนี่ยยังดีกว่าจีน ถ้าจะลงทุนนะครับ จีนก็เหมือนทองอ่ะคุณซื้อให้ลูกได้ แต่สหรัฐเนี่ยผมท้าคุณกีตาร์ก็ได้ คุณคิดว่า 20 ปีข้างหน้าใครกล้าเบสกับหุ้นสหรัฐ 20 ปี แต่ว่าผมว่าจีนแพ้สหรัฐอยู่ 2-3 เรื่องเลยใหญ่ๆเลยนะ 1. เทคโนโลยี ต้องวงเล็บว่าชิปนะครับ ยังไม่ใช่เทคโนโลยีไม่ใช่ทุกอย่างนะ 2. Capital Market สู้สหรัฐไม่ได้ สังเกตไหมครับ ตอนนี้คนจีนเนี่ยเอาเงินมาลงตลาดหุ้นตัวเองหุ้นมันถึงขึ้นนะ มันไม่ใช่กองทุนฝรั่งมาซื้อนะ ผมเคยพูดเสมอว่า
ตอนนี้เป็นเงินรายย่อยจีนรายย่อยข้างในประเทศเอง
คุณอย่าหวังนะคุณอย่าหวังว่า กองทุน จีนไอ้กองทุนฝรั่งเนี่ยจะมาไล่ซื้อจีนเยอะๆแล้วขึ้น เพราะถ้าทำอย่างนั้นคือคุณช่วยศัตรูไม่มีใครเขาทำหรอก เขาไม่ทำหรอก นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่อาจจะอธิบายได้บางส่วน ว่า
ค่ะ
ทำไม valuation จีนกับสหรัฐเนี่ยมันต่างกันหลายเท่าตัว ไม่ใช่หลายเปอร์เซ็นต์นะหลายเท่าตัวนะ PE อ่ะ มันเป็นเพราะว่า มันไม่มีเงินกองทุนมหาศาล ที่มาไล่ซื้อไงครับ นี่คือต่างกันนะ
แล้วถ้าอย่างนี้พี่หมูมองว่าหุ้นสหรัฐหรือหุ้นจีน น่าลงทุนมากกว่าค่ะคือถ้าดูจากสถานการณ์ปัจจุบันหุ้นสหรัฐมีเทคมีรัฐบาลสนับสนุนเพราะว่าเป็นความมั่นคงมั่งคั่งของชาติแล้วก็ยังมีบรรดากองทุนที่พร้อมจะซื้อนะคะหุ้นจีนเนี่ยอาจจะมี ภาคของการกระตุ้นเศรษฐกิจได้โดยพลังของรัฐบาลเหมือนกันรายย่อยก็เห็นบอกว่ามีเงินอยู่ใน แบงก์ฝากกันประมาณ20กว่า trillion อันนั้นก็อาจจะพร้อมจะบุกถ้ามีสัญญาณให้เข้าไป ในตลาดนะคะฝั่งไหนน่าลงทุนกว่ากัน
ผมคิดว่าในช่วงสั้นน่ะสหรัฐยังดีกว่าเยอะ เพราะว่าสหรัฐยังได้เปรียบ เรื่อง Capital Market แล้วก็เราต้องยอมรับว่าความก้าวหน้า และการเติบโต ของหุ้น AI เทคโนโลยีต่างๆของสหรัฐเนี่ย ยังดีกว่าจีน อันนี้คือข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นหุ้นสหรัฐอ่ะมันจึงได้เปรียบในช่วงนี้ เพราะคุณมีทั้งอะไรครับ มีทั้งตังซื้อ มีทั้งของดี
ค่ะ
ถ้าพูดง่ายๆ ถามว่าจีนมีไหมจีนก็มีของดีก็มีแต่ยังไม่เท่าของดีสหรัฐ คือดีขึ้นเรื่อยๆ แกปก็น้อยลงเรื่อยๆแล้วกัน แต่สิ่งที่จีนยังไม่มีเหมือนสหรัฐคือไม่ได้มีเงินไม่มี BlackRock ไม่มี Fidelity ไม่มี Capital ไม่มีอะไรพวกนี้ถูกไหมครับ จีนไม่ได้มีขนาดนั้น อีกอย่างหนึ่งครับ ลักษณะอีก คนอเมริกันเนี่ย เอาเงินอนาคตมาใช้ ในรูปแบบหนี้
ค่ะ
ในรูปแบบบัตรเครดิต แต่คนจีนเนี่ยตรงข้าม เหมือนพ่อแม่เราอะถ้าเป็นคนจีนจะทราบนะครับ นะ เก็บเล็กผสมน้อยอะไรก็ว่ากันไป นี่คือปัญหาของจีน ว่าจีนเนี่ยมีตังค์แต่ไม่ใช้ แต่อเมริกาไม่มีหรือเปล่าไม่รู้แต่ใช้เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาตัวเลขที่เราเห็น consumption อเมริกาเนี่ย
ค่ะ
สมมุติถ้า consumption อเมริกาโตเท่ากับจีนนะ ผมว่าสหรัฐน่ากลัวกว่าเยอะนะ เพราะสหรัฐไปเอาเงินอนาคตมาใช้ไง พูดอย่างนี้เข้าใจไหมครับ ของจีนเนี่ยมันจะกลายเป็นเงินรัฐบาล กระตุ้น กับเงินประชาชน ซึ่งก็ไม่ค่อยยอมเอามาใช้ เพราะกลัว อันนี้คือสภาพที่มันต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าในมุมการลงทุนนะครับ ระยะสั้นนะ สหรัฐดีกว่า แต่ถ้าถามผมนะ จีนเนี่ยตลาดจีนผมจะมองแบบนี้ ผมจะมองเป็นหุ้นที่ซื้อให้ลูกได้ ถือไปเลย20 ปี คุณรวยแน่นอน
ถือยาว
ใช่ เพราะอะไรครับ คือโอเคระหว่างทางมันอาจจะมีอะไรของมันนะฮะ แต่คุณมั่นใจได้อย่างหนึ่ง20 ปี ขึ้นแน่นอน ผมถามคุณแล้วไม่เชื่อคุณลองไปถามคนร้อยพันพันคนหมื่นคนก็ได้ คุณคิดว่า 20 ปีข้างหน้าจีนจะเจริญกว่าสหรัฐไหม โอกาส จะโตกว่านี้อีกเยอะไหม คุณอย่าไปพูด 2 ปีนะครับคุณพูด20 ปีนะ คุณที่ได้ง่าย20 ปีที่แล้ววันนี้กับวันนี้จีนมาถึงไหนแล้วเนี่ย แล้วทุกวันนี้นะ จีนเนี่ย ถ้าอารมณ์ก็เหมือนกับยืนโดนลุมอ่ะ โดนลุมไหม โดนสหรัฐโดนพันธมิตรโดนญี่ปุ่นโดนอะไรไม่เยอะแยะเต็มไปหมดใช่ไหม จีนเขายังอยู่ได้เลยอ่ะ คุณรู้สึกว่ามีคนบอกว่าจีนเศรษฐกิจจะหายนะ ผมถามว่าเฮ้ยเหอะคุณรู้สึกว่าเขารู้สึกอย่างนั้นไหม คุณไปถามคนจีนดูแล้วกัน เขารู้สึกอย่างนั้นไหม ถูกไหม แล้วก็อย่าอีกคำหนึ่งนะที่ผมขอเลยนะครับ อย่าไปเชื่อตลาดคาดเกินไปนะครับ เพราะตลาดเนี่ยมันตลาดไหนครับตลาดสี่มุมเมือง ตลาดสามย่าน หรือตลาดไหนครับที่เป็นคนบอกคุณเนี่ยมันตลาดคาดเนี่ย
อืม
คุณไม่รู้หรอก ผมว่าคุณคาดเองดีกว่าไหมครับ แล้วคุณก็มาเทียบกับตลาดที่คาดแล้วค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งว่า มันควรจะเป็นยังไง ผมก็สรุปว่าถ้าจะลงทุนนะครับ จีนก็เหมือนทองอ่ะ คุณซื้อให้ลูกได้ นะครับซื้อให้สาวได้เปล่าไม่รู้ทองอะได้แต่จีนไม่รู้นะครับแต่สหรัฐเนี่ยคุณผมถามคุณผมท้าคุณกีตาร์ก็ได้ ในการต่อไปก็ได้ คุณคิดว่า20ปีข้างหน้าใครกล้าเบสกับ หุ้นสหรัฐ20ปี การเทียบกับตลาดจีน
อืม
ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืมคำถามนี้น่าสนใจ
ถ้าผมถามเนี่ยคุณตั้งคำถามนี้ก็ได้แล้วคุณลองหาพิธีกรมาตอบผมก็อยากฟังเหมือนกันว่าเขาจะตอบยังไงน่าคิดไหม
เราก็จะได้ยินจากพี่หมู ว่า น่าคิดมากๆ เพราะว่าคือถ้า ได้ไอเดียอย่าง Warren Buffett นะคะ ก็บอกว่าลงทุนไปเลยใน S&P 500 อยู่กันยาวๆ 20 ปี ผลตอบแทน ก็รับรองว่าคือสวยสดงดงามอยู่แล้วนะคะ แต่คือถ้าอันนี้เนี่ยเรามองกันถึงถ้าลงทุนณปัจจุบันนะคะ พี่หมูบอกว่าเบสอีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ย มันยังจะแข็งแรงอยู่ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับจีนอย่างนั้นถูกไหมคะพี่หมูคะ
ผมก็เลยจะบอกอย่างหนึ่งนะวันนี้นะวิธีการค่าวิเคราะห์ของคนเกือบทั้งตลาดผิด คือวิเคราะห์ไป AI วิเคราะห์ AI แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ คิดเหมือนเดิม คุณคิดว่า20ปีที่แล้วสมมุติคุณบอกว่าผมว่า40ปีที่ผ่านมานะ
อืม
S&P ลงทุนแล้วมันได้เท่านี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 ้นะ
ค่ะ อืม
ผมถามคุณว่าสิ่งที่ผ่านมา40ปีวันนี้คุณเอามาใช้วันนี้ ถูกหรือผิด ถูกข้อไหนบ้าง ผิดข้อไหนบ้าง ผมว่าผิด 90% อะ ทองก็ผิดน้ำมันก็ผิด geopolitics ก็ผิด ผิดหมดเลย ดอลลาร์ก็ผิด ดอกเบี้ยก็ผิด ใช่ไหมฮะ มันแบงกำลังจะบอกอะไรคุณ ถ้าคุณถามผมว่า20ปีที่แล้วต่างกับวันนี้ยังไง ผมตอบคุณเลยอย่างนี้ดีกว่า factor เดียวเลยครับ ผมไม่สนใจแล้วนะ300ปีที่ผ่านมาเนี่ย 200-300 ปีเนี่ยที่บอกว่าเกิดปฏิวัติตรงนั้นเกิดตรงนี้ลอดชายทำอะไรนู่นนี่นั่นนะผมกำลังจะบอกคุณอย่างนี้ดีกว่าผมพูดรายการนี้รายการแรกเลย We are going to the end of Rothschild era or you can say Western era ในประวัติศาสตร์โลกนะครับ ตะวันตกไม่เคยครองโลก จนกระทั่ง300ปีที่แล้ว ถูกไหม ประมาณหลังจากปฏิวัติอุตสาหกรรมประมาณ 1,700 ประมาณเนี้ยกว่าๆเพราะตอนนั้นแล้วตะวันออกตะวันตกครองโลกเพราะอะไรครับ เพราะปล้นคนอื่นมา จากอาณาจักรอินคาอาณาจักรมายาอาณาจักรแอสเท็ก นะครับอินเดียพม่า เหล่านี้ ใช่หรือไม่ว่าตะวันตกปล้น เอาเงินคุณไปดูพิพิธภัณฑ์อเมริกาอังกฤษดีกว่าอังกฤษฝรั่งเศสคุณไปดูเลย คุณว่าเงินสิ่งเหล่านั้นเอาเงินที่ไหนมาสร้าง ผมว่าพวกท่านรู้นะหรือไม่ก็ค้าทาส ใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก 200-300 ปีที่ผ่านมา แล้ว 200-300 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่หายไป ในประวัติศาสตร์โลก ทั้งที่ 5,000 ปีที่ผ่านมามันมี คืออะไรรู้ไหมครับ
อะไร
จีนครับ จีนเนี่ย มันอ่อนแอ ไป 200-300 ปี และหายไปจากเวทีโลก จีนถึงแพ้สงครามฝิ่น 2 ครั้ง จีนถึงถูกเกิด โศกนาฏกรรมนานกิง ทำไมถึงเกิดเช่นนั้น ก็เพราะว่าจีนอ่อนแอครับเดินฮ่องเต้หรืออะไรก็ตามเนี่ยผู้ปกครองมันผิดพลาด ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของวัฏจักรนะ แต่เมื่อจีนอ่อนแอและหายไปจากประวัติศาสตร์โลกประมาณ 200-300 ปีเนี่ย แล้วเวลาเราคุยกันทุกวันนี้นะครับ คุณวิเคราะห์ทุกเรื่องเนี่ยคุณก็จะคุยกัน 200-300 ปีหรือ100 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ใช่หรือไม่ แล้วผมกลับมาถามน้องวันนี้นะวันนี้เลยนะ วันนี้จีนเหมือนเดิมไหมครับ วันนี้จีนเนี่ย แข็งแกร่งไหม รวยไหม แล้วจีนเนี่ยแตกต่างกับ เกาหลีใต้ไต้หวันญี่ปุ่น แตกต่างกันยังไงสามประเทศนั้นเคยเจริญรุ่งเรืองมากแล้วก็เจ๊ง เพราะสหรัฐโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยชัดที่สุดเกือบจะแซงสหรัฐจนสหรัฐทำไงครับ เรียกมาตบหัวด้วยอะไรครับ พลาซ่าแอคคอร์ด
Plaza Accord
เรียบร้อยเลย ญี่ปุ่นสลบไปเลยญี่ปุ่นสมัยก่อนบางท่านอาจจะไม่เกิดไม่ทันนะ โซนี่ฮิตาชิอะไรพวกนี้ดังมากนะครับ NEC สมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับเจ๊งหมด
สินค้านี่ครองโลกเลย
ใช่คือเหมือน Intel น้องสังเกตอย่างหนึ่งนะ Plaza Accord เกิดปีอะไรครับ น้องจำได้ปะ 1970 กว่า 80แถวๆเนี้ยใช่ไหม ถ้าพี่จำไม่ผิดประมาณ80อ่ะ80อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันหลังจากนิกสันเลิกไปไม่กี่ปีอะถูกป่ะสัก5 ปี10
ค่ะ ค่ะ
ปีถ้าพี่จำไม่ผิด นิกสันเขาเลิกประมาณ
ค่ะ
1970 ต้นๆแล้วเขาก็มา ที่พี่กำลังบอกคืออะไรรู้ป่ะ สหรัฐอะยิ่งใหญ่ของโลกด้วยโลกของชิปเนี่ย คือตอนนั้นใช่ไหม ก็คือความล่มสลายของอาณาของจีนญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เลยทำให้สหรัฐขึ้นมาใช่ไหม พอน้องว่าใช่ป่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยล่มสลายปีไหน
อืม
1990 โดยประมาณ
อืมภาษา Accord นี้1985ค่ะ
เห็นไหม แล้วเหล่านั้นเนี่ย Intel รุ่งเรืองปีไหน ชิป industry ของสหรัฐรุ่งเรืองปีไหน คุณไปดูสิ ก็ปีนี้ทั้งนั้นน่ะแถวเนี้ย พูดอย่างนี้คุณเข้าใจหรือเปล่า แต่วันนี้สหรัฐกำลังจะทำอย่างนี้กับจีนเนี่ย แต่ ไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะจีนไม่ใช่ญี่ปุ่นครับ คือสี่ประเทศนี้ที่ผมยกตัวอย่างมาให้ท่านฟังเนี่ย ท่านเหมือนกันอย่างหนึ่งนะ อันนี้ข้อเท็จจริงก่อนนะสหรัฐเป็นคนฟูมฟัก จริงไหม สหรัฐเป็นคนฟูมฟักสี่ประเทศนี้ขึ้นมานะ รวมทั้งจีนด้วยนะ
ค่ะ
เพราะตอนนั้นนะจีนน่ะเพราะสหรัฐคิดว่าจีนไม่เอาอยู่เหมือนกันแล้วอยากจะให้จีนน่ะออกมาจากโซเวียตไง ก็เลยนิกสันก็เลยไปเปิดประเทศจีนเฮนรี่คิสซิงเจอร์ก็บินไป
อืม
นะ แล้วก็จีนก็เลยเปิดประเทศแล้วเผอิญเลยนะก็หลังจาก Great Leap Forward พอดีเลยแล้วก็เผอิญอีกนะครับท่านเหมาก็พอดีสิ้นชีวิตพอดีเลยก็เปลี่ยนยุคมาเป็นท่านเติ้งพอดีเลยโอ้พอดีเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็เกิดจีนก็เกิดขึ้นมาต้องยอมรับนะครับว่าจีนเนี่ย เติบโตขึ้นมาได้จากสหรัฐก่อนนะอันนี้เราต้องข้อเท็จจริงนะ
ค่ะ
เราไม่ได้โกหกนะเยอรมันก็ใช่นะ ตอนหลังสงครามโลกที่สองเนี่ย ต้องบอกว่าสหรัฐเนี่ยเป็นแม่นมนะ
อืม
แต่เป็นแม่นมที่ เป็นแม่มดไปด้วยไง คือเมื่อไหร่ลูกจะเริ่มรีเริ่มเก่งนะแม่นมคนนี้ก็จะบีบคอลูกอะไรอารมณ์นั้นน่ะ
ค่ะ
แต่เผอิญว่าลูกคนสุดท้ายเนี่ยพอโตขึ้นมาแล้วอ่ะ
ค่ะ
นอกคอก ไม่เชื่อฟังแม่ไง คือเพราะอะไรครับ เพราะสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนคืออะไรรู้ไหมครับ น้องว่าสี่ประเทศนี้มันไม่เหมือนกันอย่างหนึ่งสองข้อคืออะไร ที่ทำให้จีนเนี่ยแตกต่างจากสามประเทศนั้นเลย แล้วทำให้สหรัฐทุกวันนี้ปวดหัวเลย ต้องยมเซียงเพลอิวทุกวันปวดหัวครับไม่รู้จะทำยังไงกับจีนตอนนี้ยังแก้ไม่ออก
ต่างกันตรงไหน
หนึ่ง ระบบการปกครอง ไม่ใช่ประชาธิปไตยครับ จีนก็เกือบเสร็จเหมือนกันนะ เกือบเสร็จตอนไหนรู้ไหมครับ เทียนอันเหมินไงฮะ ถ้าตอนนั้นเทียนอันเหมินเนี่ยเขาปราบไม่ได้นะคุณว่าจีนจะแตกเป็นกี่ประเทศวะเนี่ย มันก็จะเหมือนสหภาพโซเวียต สอง จีนเนี่ยใหญ่มากครับสามประเทศแรกเนี่ยตลาดตัวเองเนี่ยไม่พอครับไม่พอกินนะไม่พอผลิตแล้วกินตัวเองได้ครับต้องส่งออก ส่งออกก็แปลว่าต้อง พึ่งสหรัฐ จีนต้องไหมครับก็คุณดูทุกวันนี้ดิสหรัฐบอก tariff อะไรตัวจีนโอเค เฉย แล้วจีนก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ก็ไม่ส่ง rare earth ให้อยู่จบโอ้โหเปลี่ยนเลยสหรัฐเปลี่ยนเลย ต้องกลับมาคุยกันใหม่ เห็นไหมครับ จีนได้เปรียบ ในเรื่องของตลาด เอางี้ดีกว่าครับย้อนกลับใหม่ดีกว่า วันนี้ คุณคิดว่า จีนขาดสหรัฐ จีนเป็นยังไง ตอนนี้ มันก็เห็นอยู่แล้วเพราะอะไรครับตลาดนี่ไงส่งออกโอเค อา tariff ใช่ไหมมาเลยไอไปส่งคนอื่นก็ได้ อาวุธ จีนเขาไม่สนใจอยู่แล้ว ชิปก็แทบจะไม่สนใจแล้วทุกวันนี้ตอนนี้มี DUV EU อะไรนะ UV รุ่นอะไรของเขาว่าออกมาเนี่ยชิปนี่ไง NVIDIA ใช่ไหมเอาเตะไปเลยไม่เอาแล้ว มีอะไรครับ Space โอ้เขาแซงไปแล้วครับ EV ออกเมนูแล้วครับ Renewable เอาไปนู่นแล้วครับ นิวเคลียร์นี่เขาโรงงานเขา run ไปแล้วนะครับ อเมริกาเนี่ยหุ้นขึ้นกระเบิดเถิดเทิงแต่ยังไม่มีโรงงานนะขอโทษ OKLO เนี่ยทุกคนท่านจะลงทุนในทุกวันนี้ไม่มีกำไรเลยนะ มีแต่ฝันนะ เอ้า พูดถูกไหมอะ SMR อะไรเนี่ยของอเมริกาทุกวันนี้ยังไม่มีโรงงานสักโรงเลยนะ จีนนี่เขาไปถึงไหนแล้วนะ อันนี้ผมพูดไม่ผมผิดไหมล่ะ อ่ะ rare earth อ่ะจีนก็แซงไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
อ่ะมีอะไรอ่ะคุณผมถามคุณว่าวันนี้จีนพึ่งอะไรสหรัฐ ระบบการเงิน ระบบ payment อะไรครับไหนน้องช่วยบอกพี่หน่อยดิอะไรสักข้อหนึ่งสิ อะไรดีครับ อ่ะกลับข้างกัน วันนี้สหรัฐพึ่งจีนอะไรบ้าง อะไรครับ rare earth
Rare Earth
เห็นไหมอย่างน้อยก็ยังเป็นอยู่ ในอนาคตไม่รู้ อะไรครับ วันนี้ สหรัฐไม่ซื้อของจีนเลยได้ไหม น้องว่าได้ปะ
ยากมากค่ะ
ไม่ได้ ทุกวันนี้สหรัฐใช้วิธีอะไร เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง คืออะไรครับ ไม่จีนมันไม่ดีไม่ว่าแต่ไปซื้อของเวียดนาม ซึ่งก็คือจีน มีใครไม่รู้บ้าง ผมถามนี้ด้วยกัน เพราะว่าต้องใช้ อันนี้ถูกไหมครับ อ่ะหรือแม้แต่ iPhone อ่ะ เนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดี นะเตะหมูเข้าปากหมา นะเราจะไปเตะหมาเข้าปากแมวอีกเอ้า ก็คืออะไรครับ โอ้จีนไม่เอาละไม่ให้ผลิตแล้วเอาไปผลิตอินเดียเอาเราไปทะเลาะอินเดียอีกเอาไปกันใหญ่
ไปอินเดีย
ถ้าอินเดียกับจีนไม่ผลิตให้ iPhone จะเกิดไหม ใครผลิต
อืม
ผลิตไม่ได้ครับ จบชีวิตไปเลย นั่นคือสิ่งที่ผมเลยบอกว่า น้องคิดดีๆนะ
ค่ะพี่
วันนี้ สหรัฐกับจีนเนี่ยสมมติ วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก หรือวันใดขาดฉันแล้วเธอจะเป็นสุข แบบไหนใครเป็นใครคุณไปคิดเอาเองละกัน ผมไม่ตอบแล้วกัน ผมว่าผมก็โยนความคิดต่างๆข้อมูลต่างๆให้คุณไปลองคิดไปได้น่าดู